อ้าวอัดแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ <laughs> 3 Subscribe นะฮะที่มอบให้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมมียอดติดตาม 300 คนแล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆที่ติดตามใหม่นะฮะ3ท่าน <laughs> จริงมันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกครับ แต่ก็สำหรับผมนะฮะ คนที่เป็นทำมือใหม่ มือใหม่สำหรับ YouTube นะฮะ ผมก็ รู้สึกดีใจนะฮะ ขอบคุณสำหรับ 3 ท่านนะฮะ ที่กดติดตามนะฮะ กด Subscribe นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 303 Subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นนะ โอเค วันนี้ก็เลยฉลองนะฮะ ฉลอง 3 Subscribe <laughs> ที่ท่านมอบให้นะฮะ ก็คือโดยการมาแนะนำตัวนี้นะครับ การถ่ายภาพ นะฮะ การถ่ายภาพดวงดาวนะฮะ จาก โหมดโปรนะฮะ โหมดโปร ผมใช้มือถือ Xiaomi นะฮะ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นอื่น จะ ถ่ายได้เหมือนกันไหมนะฮะ นะครับ ผมใช้ มือถือ Xiaomi นะฮะ แล้วปรับไปที่โหมดโปรนะฮะ ที่พิมพ์ ที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพนะฮะ โหมดโปรเสร็จนะฮะ ทีนี้เรามาเลือกตรงนี้นะฮะ ตัว S เนี่ยฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น Speed Shutter นะฮะ นะครับ ISO ผมตั้งไว้ที่ 800 นะฮะ เลนก็คือเลน wide เลนกว้าง เลนปกตินะครับ เลน wide คือเลนปกติ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะฮะ ตั้งแค่ Speed Shutter ตัวนี้นะฮะ ตัว S ตัวนี้นะฮะ เป็นผมตั้งสูงสุดเลยนะฮะ เป็น 32 วิ นะครับ ทีนี้ผมจะวางมือถือไว้นะฮะ อาจจะเห็นดวงดาวหนึ่งดวง นะครับ ทีนี้แล้วผมก็จะกด Speed Shutter ผมจะกด Shutter นะฮะ แล้วก็รอประมาณ 32 วิ นะครับ แล้วเรามาดูภาพกันนะฮะ หลังจาก 32 วินะฮะ สังเกตภาพ ตรง ข้างๆชัตเตอร์ มันจะหมุนอยู่ นะครับ เดี๋ยวถ้ามันถ่ายเสร็จนะฮะ มันก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตอนนี้มันกำลังหมุนอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ คือเทคนิคก็คือการเพิ่ม time นะฮะ เพิ่มเวลา ของ Speed Shutter ให้มากขึ้นนะฮะ เพื่อจะได้เก็บแสงนะฮะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเราควรวางกล้องให้นิ่ง หรือใช้ขาตั้งกล้องนะฮะ โอเค ตอนนี้ถ่ายภาพเสร็จแล้วนะฮะ แล้วมาเปิดดูภาพถ่ายที่ผมถ่ายได้ตะกี้กันนะฮะ แบตผมก็ใกล้จะหมด อ่ะโอเคไหมครับ เห็นภาพไหมฮะ เห็นภาพไหมครับ ผมพูดดังไม่ได้นะเพราะมันดึกแล้วนะฮะ สวยงามไหมครับ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะฮะ ก็คือ ความหมายก็คือเห็นดาว เป็นดวงอะฮะพูดง่ายๆเนาะเห็นดาวเป็นดวง ปกติถ้าเราถ่ายแบบกดแชะเดียวเนี่ย มันไม่เห็นแบบนี้นะครับ ก็เลยว่า มันก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมกำลังเพิ่งเรียนรู้นะผมก็กดมั่วๆไปอย่างนั้น นะครับ ผมคือได้ยินคนอื่นพูดมาว่าเพิ่ม speed shutter สิ เพิ่ม time shutter สิ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ โอเค ภาพที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ก็ขอขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณที่ติดตามช่องเล็กๆของผมนะฮะ ช่อง JOJO DIY Channel นะ ก็ มีเทคนิคอะไรมีสาระดีๆอะไร ผมก็จะนำมา พูดคุยมาแนะนำกันในช่อง นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ